เนี่ยโดนเลยดันใหญ่เลย โอ้โห ชุมครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะขับกลับแล้วนะครับนี่ก็คือพี่แบงค์เล็กนะครับเดี๋ยวเราขับกลับจริงไงเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่อไงไปครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาเก็บบรรยากาศก่อนแล้วกันเพราะว่าเราก็พอประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอกลับพร้อมกัน3คันนะครับ ก็จริงๆเขาก็กลับทางเดียวกันหมดนะครับแต่เราก็ ขับกลับพร้อมกันไงทีเดียวนะครับ นี่
นี่เด้อ
ฮะ เปล่า
อัดยังเนี่ย
อัด
บอกว่าให้อาโคยน้อยขับรถดีๆไม่ต้องไปเหล่สาวมาก
โอเค
เพราะเรายิ่งอาโคยน้อยอยู่เข้าใจไหม
เท่านี้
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 นี่
<laughs> โอเคครับผมครับผม ได้ครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆพี่แบงค์แล้วก็น่าจะต่อ ไป คือจริงๆพี่แบงค์เข้าไปพักสะพานมอญต่อนะครับเพื่อนๆแต่ใจหนึ่งเราก็อยากไปนะสะพานมอญแต่ว่า มันก็ไกลอยู่นะ คือสะพานมอญเนี่ยมันพี่แบงค์บอกว่าขับต่อจากเนี่ยไปอีก100 โลและถ้าผมขับกลับมันประมาณ700 โลเพิ่มไปโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ไก่อะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แต่ EP นี้จะเป็น EP ดันกลับแล้วกันนะครับก็จะมีวัยรุ่นมากหน้าหลายตาเยอะพอสมควรนะครับ ไปเดี๋ยว EP นี้เราก็จะดันกลับไปบ้านเฟิร์นกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราพักที่บ้านเฟิร์นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปวันเกิดอะไรของผมผ่านมาหลายๆ EP แล้วนะครับฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับ EP นี้เพราะว่ามีคนบอกว่าพี่ครับแจ้งเตือนผมไม่ขึ้นเลยครับพี่คลิปพี่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไม่ว่าคลิปจะขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไง ผมก็มีความสุขนะ ที่ทุกคนติดตามผมผมก็ชื่นใจผมพูดตรงๆเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าคลิปไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแบบ มันซึ้งกับเพื่อนๆว่าเราทำ YouTube มาถึงจุดนี้อะเว้ยคือคนเขาดูเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขอะ และด่านเนี่ยเยอะมากดูฝั่งขากลับนะฝั่งขากลับเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษแต่ว่าเขาบอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับฝั่งขากลับก็คือ ขับผ่านได้เลยนี่น้องโบกมือ bye bye ไปครับเพื่อนๆขับไป ยังอีกไกลครับผมบอกเลยไกลมากไปเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าตอนมากับตอนกลับก็จะต่างกันนะครับวัยรุ่นไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คนก็ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆครับผมมีโพลิสมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เนี่ยโดนเลยดันใหญ่เลย โอ้โห ชุ่มมากเลย โอ้โห อย่างเยอะ โอริสอย่างเยอะคือแบบดักเลยอะทริปก็ทริปแบบดักเลย แต่กว่าจะมาถึงด่านนี้ได้ก็เหนื่อยพอตัวแล้วนะครับเพื่อนๆคือผมบอกเลยคนที่ไปถึงข้างหน้านั้นได้อะคือสุดแล้วอะมันไม่น่า ฮะ ใช่ ครับผม ระยะทางยาวไกลครับเพื่อนๆ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ น่าจะมุมนี้แหละกล้อง โอ้ดูดิวัยรุ่นเยอะมาก โจ้ทางตรงนี้โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ข้อเวียงจะขาดเลยสัส @BN99 ใครอยากหาเงินที่ที่สุดต้องที่สุดต้องที่นี่เลยครับ @BN99 ผมบอกเลยนะผมนะว่าเกมเว็บนี้เขามีให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากมายมากกว่าพันเกมแน่นอนครับ ใครที่สายเล่นเกมบาคาสล็อตครบจบที่ที่นี่เลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม 20% และที่สำคัญเนี่ยยังมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารที่สำคัญใครอยากร่วมเล่นเกมหาเงินยามว่างก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @BN99 อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับ ทางกลับนะครับก็คนเยอะมากบอก โอเคจ้ะ โอ้แรงเกิน แล้วทางใจ ผมขับแค่เกียร์3นะเพื่อนๆดู เกียร์3ครับ16 27ขับยากชิบหายแต่จริงๆคือคาบูเรามีปัญหานะ คาบูหัวใจนะครับมันไม่มี auto lube เลี้ยงนะมันเลยฝืดๆเนี่ยมันเลยฝืดๆแบบเนี้ย มันไม่มี auto lube เลี้ยงเสียดายคือใครที่อยากใส่คาบูหัวใจแนะนำว่าเป็น2 ทีดีสุด สี่จังหวะไม่น่าใช้นะครับเพื่อนๆอ่ะลุย นครปฐมตอนนั้นเลย ชุดช่างแมวที่เรามากันตอนแรกก็ไม่น่าใช่นะครับผมนะเพราะว่าชุดนั้นแบบเบาปานต่ำทุกคนเลย125เทาท่อผ่าหมอกน่าจะลูก56ตะเกียงนิดหน่อย รอกันทุกคันเลย หาก็ยังมีชุดที่เพิ่งไป กลับได้แล้วครับพี่กลับได้แล้วครับ หมดทริปแล้วทริปหมดแล้ว โอ้ย ขับไปเรื่อยๆผมคือผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้รีบขนาดนั้นนะเพราะว่ารถผมยังขับใช้งานอีกไกลนะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดว่าทริปนี้รถผมไม่พังผมก็จะโพสต์เฟียวๆละ ใจมันรัก2 อาทิตย์ 4,000 กิโล โอ้โห ใจไม่รักจริงทำไม่ได้ผมพูดเลย แบบหมดเยอะมากอ่ะ โอ้ เห็นเสื้อโก๋นิวด้วยอ่ะ เห็นเสื้อโก๋นิวแล้วเฟี้ยวแต่ใส่เสื้ออาโคยน้อยเฟี้ยวกว่าเยอะแยะค่ะ นั่นนะนั่นนะ นั่นละ โอ้ย ให้ตายนั่นละ แรงจ้า แรงจ้า ไป พี่ไปเจอกันครับ ผมยังขับอีกตั้ง450 กิโล ไม่ค่อยอยากขับสักเท่าไหร่ แต่กาญก็เป็นเมืองที่ใหญ่พอสมควรครับเพื่อนเพราะว่าจากบ้านซอยน้อยตั้ง180 กิโลแล้วยังอยู่กาญจนบุรีอ่ะ แบบสุดมากอ่ะแล้วยังไปต่อได้อีกอ่ะ เมืองใหญ่มาก มีด่านอีกเหรอ ไม่น่ามีแล้วมั้งด่านเยอะจัดกว่าจะมาถึงเนี่ย ด่านเยอะมากๆครับเพื่อนๆขับเรื่อยๆนะไม่รีบ เหมือนยางหลังตู้อะ ไม่กล้าเปิดครับเราสเต็ปดันโลไม่เรียกสเต็ปกำลังอัดเยอะ เหนื่อยแต่ก็ไม่เคยท้อ เพราะท้อมีมาให้เลี้ยงดู เรามีไว้ ฉวยโอกาสจำไว้ ครับเพื่อน คนเยอะจัง ผมต้องซื้อที่บังลมมาใหม่แล้ว ไม่ได้ ลมเข้าเยอะมาก เสียดายคลิปครับเพื่อนมีคนคอมเมนต์มาเยอะ ผมก็แบบไม่รู้ว่าต้องซื้ออะแดปเตอร์ใหม่หรือว่าต้องซื้ออะไรใหม่นะครับหรือว่าแก้ไขแต่รู้สึกว่าลมมันเข้าทางหมวกนี่แหละน่าจะแก้ไขเรื่องหมวกนะครับ ทริปนี้ น้ำมันหมดครับคือเราไม่ได้เติมไว้ครับเพื่อนๆ คือจริงๆไม่ใช่ไม่เติมนะ ระยะทางปั๊มมันไม่มีครับเพื่อนๆมันไกลเกินไป มันไกลเกินไปครับโอ้ย หลบหน่อย น้ำมันหมดครับ ไปก็ให้น้องเขาถีบ โอ้โห เขาใจดีจ้า โอ้โห ผู้หญิงถีบโหดมากครับเพื่อนๆ อายา โคตรเซ็งอะครับน้ำมันหมด คือปั๊มมันไม่มีเลยนะ แบบนี้มันขับลำบากมากครับเพื่อน มีพี่ผู้หญิงเขาถีบให้นะครับไป โอเค ขอบคุณครับ thank you มากครับ หมดเฉยคือบอกเลยหลายๆคันน้ำมันก็หมดนะครับเพื่อนแล้วดูดิ แม่งปั๊มไม่มีเลยอ่ะโอ้โหเขาถีบไวมาก สุดจัด สุดจัดครับเพื่อน ไป เดี๋ยวให้พี่เขาถีบต่อต้องขอบคุณเขาด้วยแล้วตอนนี้นะครับเขาถีบ เหลืออีกประมาณ10 กิโลนะครับถึงจะอยู่ปั๊ม นี่เขา
เอามือนั่งก่อน
ฮะ ไป โอเค
เอาขึ้นนั่งรถกระบะก่อนไปเก
ได้ ได้ ยกขึ้นอะไรปะ โอเคไปเดี๋ยวยกขึ้นใส่กระบะคือเขาใจดีมากครับเพื่อนๆ
ขึ้นนั่งรถทั้งคู่เลย
พี่ใช้น้ำมันอะไรพี่
95
95หรอ งานขึ้นล่างรถก่อนดีกว่าพี่ได้จากเกม
เออ
โอ้โหได้เรื่อง
เออรถดับเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
รถดับ
อันมึงพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปพูดให้
แล้วมาหมดตอนใกล้ถึงเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆคือ
เอาคันไหนขึ้นด้วยเอาขึ้นแค่คันเดียวอ่ะ
นี่ไง เอานี้ขึ้นเลย
ผมก็คันนี้
พี่เขาถีบโหดมาก
เฮ้ยใจเย็นพี่
นี่ โอเคครับเพื่อนๆก็เหลือประมาณ
รอเหยียบเชือก
8-9 กิโล นี่พี่เขาใจดีมากถีบให้ <laughs>
เดี๋ยว
น้ำมันหมดครับเพื่อนๆรอบนี้เป็นตัวถ่วงเขานิดหน่อย ขอโทษด้วยจริงๆครับ ขอโทษที่เป็นตัวถ่วงแล้วก็คนเขาก็ขับมากันเยอะๆนะครับเพื่อน โอเค เนี่ยรถอย่างเยอะบอกเลยรถเยอะมาก เนี่ยขับเป็นคู่อ่ะ อยากมีเป็นคู่บ้างจังเลย ขอโทษครับพี่เป็นภาระเลยเนี่ย
เชือกสองเส้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
ก็คือมีรถวิ่งตลอดทางนะครับผมนะ
อะไรนะพี่
เปล่าพูดกับกล้อง
รถเรียกเชือก
ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่ช่วยถีบมาแล้วก็ ยกขึ้นกระบะมาให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆน้ำมันเราหมดนะก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับนี่ ใจดีมากไป ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะขับแกล้งกับน้องเขานิดหน่อยเพราะว่า ผมบอกเขาบอกว่าเหลืออีกประมาณ50 กิโลนะครับ ไป โอเค50 กิโลแค่ปากซอยครับเพื่อนๆขับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดแล้วไป คือเหลือไม่ไกลมากเลยนะที่ผมจำได้นะครับเพราะว่า เราเคยขับมากับเฟิร์นแล้วนะ เคยขับมากับเฟิร์นแต่ก็อดีตตอนนี้เฟิร์นเขาอยู่กับ ครัวใหม่ครับ เปิดไฟหน้าก่อนนิดนึง เปิดไฟหน้าหน่อยครับจะได้จ้าจ้าสว่างสว่างหน่อย ไป ไปเลย โอ้ ท้ายเขาลึกเว้ย เราเผลอลองรถหน่อยนะครับเพื่อนท้ายลึกมาก ท้ายเรามันตื้ออ่ะ นะ เรารับเพื่อนไป ขับเรื่อยๆพอไป เฮ้ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะสถานีรถไฟ สถานีรถไฟดีกว่า นะ ซัดเลยเหรอ อะไรวะ ไอ้เหี้ยเป็นตัวอะไรเนี่ย น้ำมันปั๊มบางจากไอ้ทุกทีเลยเป็นอะไรไม่รู้ โอ้โหเซ็งกับน้ำมันปั๊มบางอย่าง ทุกทีเลย ไม่รู้อะไรท่วมหรืออะไรสักอย่างหรืออากาศยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ มา สั้นเร็วไม่ได้เลยอะไรวะ จะได้ถึงบ้านเร็วๆ โอเคไปครับเพื่อน เซ็งเลยเนี่ยเป็นไรไม่รู้ โคตรเหี้ยครับเพื่อนคือผมเติมน้ำมันมาใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วแบบว่าตั้งแต่ผมเติมมาดูรถดิ สะดุดวูบแบบนี้ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่าไอ้เหี้ยหรือว่าคาบูผมไม่นิ่งหรือว่าอะไรรั่วผมก็ไม่รู้นะแต่แบบโอ้โหตอนแรกขับได้ปกติครับพอเติมน้ำมันเท่านั้นแหละ นี่ผมว่าเป็นเพราะปั๊มแน่เลย เพราะว่าตอนแรกก็เติมปตท.ไม่เป็นอะไรแล้วก็ไปเติมบางจากเป็นอีกแล้วแล้วก็เป็นอีก อะไรวะกูเติม95เลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยวผมขอตอนแบบนี้จนน้ำมันหมดก่อนครับเพื่อนแล้วก็ไปน่าจะไปถึงปั๊มที่ว่าทางเข้าบ้านพอดีนะผมรับไป โอ้โหเซ็งจัดดูดิ ไอ้เหี้ย